หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราลงเบสกันเสร็จไปแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นการลงแป้ง ซึ่งจริงๆวันปกติไม่ไม่จำเป็นต้องลงรองพื้น ลงแค่แป้งฝุ่นเดียวธรรมดาก็ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราลงเบสเอาไว้อย่างดีนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบใครอาจจะต้องเอออย่างงานรับปริญญาหรืออะไรเงี้ย คือที่ต้องหน้าฉ่ำไปทั้งวันก็อาจจะต้องลงรองพื้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอน แต่งแบบใสๆเบาๆนะคะ อาจจะแบบ ใกล้วาเลนไทน์แล้วใครอยากแต่งแบบว่าใสๆเบาๆให้หนุ่มๆชอบ เพราะว่าผู้ชายจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงแต่งหน้าจัด เพราะฉะนั้นเราก็จะ แต่งกัน soft ๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า soft ของเราจะเป็นยังไง <laughs> ก็เมื่อกี้หลังจากลง base ไปแล้วเราก็เริ่มแป้งเลยนะคะ อันนี้จริงๆเป็นแป้งฝุ่นของ Chanel แต่ว่าเขามาอัดแข็งอย่างนี้ ก็จะทำให้พกพาง่ายเพราะว่ากระปุกมันใหญ่มาก พกไม่ไหว เราก็เอาแป้งอันใหญ่อย่างนี้นะคะ นี่ปัด อย่างนี้ มันจะทำให้ แป้งเนี่ยเกาะหน้าแบบเบาๆไม่เยอะเกินไป นี่เราก็จบๆไปให้ทั่ว หลับตา นะคะ ปัดให้ถึงไรผมเลยนะ เดี๋ยวมันแบบว่าหน้ามันจะลอยเนี่ย ปัดจุดๆจี้ไปอย่างนี้ แล้วก็มี แป้งฝุ่นอีกหน่อยนึงนะคะ ใครที่เวลาแต่งตาเราชอบทำแบบอายแชโดว์ตกใส่ข้างใต้ตาแล้วเช็ดไม่ออกก็ทำอย่างนี้ นี่เอา ตัวแป้งฝุ่นเนี่ยแปะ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 ไว้ใต้ตาเวลาเราปัดออกมันจะได้ง่าย ไม่แบบอายแชโดว์บางทีแบบบางคนทา smoky อย่างเงี้ยหล่นหล่นหล่นลงลงมาใส่ใต้ตาเงี้ยเช็ดออกก็ smoky ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะฉะนั้นเราเอาแป้งฝุ่น เหมือนแบบรองไว้ก่อนเวลาปัดจะได้ออกทีเดียวนะคะอ่ะ อย่างนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ ลงแป้ง เราก็จะ มาดูการ ปัดแก้มกัน ปัดแก้มวันนี้ก็สีแบบเบาๆไม่ได้เข้ม อะไรมากนะคะ ก็จะมีสองสี มีอันนี้ของ Benefit เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ซึ่งเป็นสีโปรด นี่ของ nars หลุดไปแล้วแยกชิ้นส่วน นี่สีออกัซัมนะคะ สวยมาก เราจะเริ่มด้วยสีอันนี้ก่อน ของ Benefit นะคะ มีแปรงในตัวพร้อม แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะจะใช้อันนี้ เราก็ปัดขึ้นอย่างนี้ ขึ้นขึ้นไปถึงหูเลยนะคะ ปัดเหมือนแบบเป็นไม้หันอากาศ จะทำให้ดูหน้าเราเรียวขึ้น นี่ ปัดขึ้นไปอย่างนี้ นี่ ให้หน้าเราพร้อมดูมีสีสัน สวยงาม แล้วก็ไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าอย่างที่บอก ถ้ามันอ่อนเกินเราสามารถเติมได้ แต่ถ้าเข้มนี่เดี๋ยวมันจะ วิกฤตนะคะ โอเค แก้มเริ่มมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่แล้วก็ อาจจะปัดตรงจมูกสักนิดหนึ่งให้มันดูแบบว่า มันเด็กฝรั่งจมูกแดงๆ ก็จะดูน่ารักดีนะคะ ก็เดี๋ยว อันต่อไปจะมาเป็นการ เขียนคิ้ว บางคนเขียนไม่ได้สักที แต่ว่า ถ้าคนแบบคิ้วสวยอยู่แล้วก็โชคดีไปนะคะ อาจจะเขียนง่าย แต่ถ้าคนแบบคิ้วรกๆ หรือไม่มีคิ้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าจะต้องทำยังไง